สวัสดีครับก็พบกับอาจารย์รุตทุเรียนดีมีไฟเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มาแวะเยี่ยมสวนเก่าของคุณพี่จรัญ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ หมอนทองสามสิบปี นะครับอายุนะครับก็โดนไฟท็อปเล่นซะอ่วมเลยนะครับ เราได้มาทำแปลง ทดลองสาธิตไว้นะครับโดยหว่านไบโอคอมพีส เม็ด และดินไล่ท็อป เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกสี่ วันนี้นะครับวันที่ สาม เมษายน สองห้า หกสี่ ประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆ ซึ่งเป็นหน้าแล้งที่เราทำเนี่ยนะครับฉะนั้นใบ ก็แตกออกมาเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับรับรองใบอ่อนนี่แตกให้ปึ๊บเลยนะครับใบจะรัดสวยกว่านี้เยอะนะครับอันนี้พอดีเราทำช่วงมกราซึ่งเป็นช่วงแล้งและตอนนี้ก็เข้าเมษาแล้วนะครับ ก็สังเกตนะครับตอนที่เรามาทำนะครับครั้งแรกก็เห็นว่าใบน้อยนะครับแล้วก็กิ่งก็แห้งนะครับ หลังจากผ่านไปสองเดือนนะครับเช่นเดิมนะครับสูตรของอาจารย์รุตทุเรียนดีมีไฟ หนึ่ง ปรับสภาพดินแก้ปัญหาโครงสร้างดิน ลดกรด เร่งราก ทำให้ปุ๋ยเก่าละลายออกมาทำให้ดินโป่งขึ้นด้วย ไบโอคอมพีสเม็ดเสร็จแล้วก็ฆ่าเชื้อไฟท็อป เชื้อราสีชมพูด้วย ดินไล่ท็อป อันนี้ก็เป็นแร่ภูเขาไฟนะครับบวกด้วยจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ห้าชนิด ไม่ว่าจะเป็นไมโครไลซาไตโคเดอร์มาบาซิลัสซับทิลีส แอนติโนไมซีตและก็โรโดแบคทีเรียแบคทีเรียที่สังเคราะห์แสงเองได้ห้าตัวนี้บวกกันนะครับอันนี้หว่านก่อนอันนี้ตามนะครับและผลที่เกิดมาก็อย่างนี้ครับดูใบครับอันนี้นี่เดือนเมษายนนะครับ ใบเขียวเข้มนะครับไม่ได้เจอฝนเลย นะครับใบเขียวเข้มนะครับรอดแล้วมีลูกติดมาด้วยนะครับแสดงว่าลูกนี้ เริ่มกลิ่นหอมแล้วนะครับคือต้นนี้กะว่ายังไงก็ไม่รอดแล้วนะครับ ใบนะครับที่เกิดใหม่นี่เขียวเข้ม รอดแน่นอนนะครับ นี่เตรียมปลูกแซมไว้เลย ไม่เป็นไร กว่านี่จะโตก็พอดีใช้ต้นนี้ไปนะครับและที่สำคัญนะครับต้นนี้อายุสามสิบปีถ้าทำดีๆ แตกกิ่งแตกก้านดีนะครับสะสมดีๆเนี่ยห้าสิบลูกเนี่ยถือว่าน้อยนะครับห้าสิบลูกตอนนี้หลักร้อยแน่นอนนะครับลูกหนึ่งก็ประมาณสี่ร้อยก็ สองหมื่น บาท ต่อปีนะครับลงทุนได้นะครับด้วย ไบโอคอมพีทและก็ดินไล่ท็อปนะครับรับรองหายแน่นอนนะครับดูสภาพอย่างนี้แล้ว ถ้าพฤษภาหรือเมษามีฝนหลงมาสักหน่อยนะครับ รับรองใบแตกพึบนะครับแล้วก็สะสม ทำได้เลยนะครับสะสมแล้วก็ทำลูกต่อ นะครับอันนี้ก็มีลูกอยู่ติดประมาณสี่ห้าลูกนะครับ ก็ถือว่ารอดนะครับด้วยสูตร ของ ทุเรียนดีมีไฟนะครับไบโอคอมพลีทเม็ดแร่ภูเขาไฟ คุณภาพสูงสุดของรัสเซียไคนอปติโรไรต์บวกกับดินไล่ท็อปจุลินทรีย์มีประโยชน์ห้าชนิดบวกกันละสองพลังนะครับ หายแน่นอน นะครับ ท่านใดที่มีปัญหานะครับโดยเฉพาะต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ สามสิบปีนี่โอ้โหนะครับถ้าไว้ดีๆนะครับผลผลิตเนี่ย ห้าสิบลูกร้อยลูกนี่มหาศาลเลยนะครับใส่บ่อยก็ไม่เป็นไรนะครับยิ่งดีนะครับต้องเอาไว้เก็บต้นไว้นี้นะครับเพราะโครงสร้างรากอะไรต่างๆเนี่ยสามารถดูดกินปุ๋ยได้ถ้าเราพัฒนารากให้ดีนะครับก็ดูดกินปุ๋ยได้ดี ล้างนะครับแก้ปัญหาไฟท็อปบดไปได้รากแข็งแรงท่อน้ำท่ออาหารสะอาด นะครับด้วยดินไร่ท็อปนะครับมันก็จะทำให้เพิ่มผลิตได้นะครับหายแน่นอนต้นนี้ ฟันธง